สวัสดีครับมาพบกับครูสลดรีวิวอีกครั้ง ในครั้งนี้อยากให้ครูรีวิวอะไร หลังไมค์มาได้นะจ้า ครั้งนี้มาพบกับรีวิวถ่านชาร์จรุ่น LADDA จากอีเกียความจุ 750 มิลลิแอม เคยไหมครับกับปัญหาแบตหมด RIP แบบนี้ทำอะไรก็ไม่ได้ชีวิตขัดข้องเพราะแบตเตอรี่ไม่เพียงพอ วันนี้ครูจะพาไปนอกโลกแล้วย้อนกลับมาในโลกอีกครั้ง ไปที่เมกาบางนาหรือร้านอีเกียบางใหญ่นั่นเอง ลงเลย ขอดูหน่อยจ้าว่าหน้าตาร้านอีเกียเนี่ยเป็นอย่างไรแวบ มับเข้าให้ร้านโลโก้สีเหลืองฟ้าสัญลักษณ์โดดเด่นจากประเทศสวีเดนนี่เอง ร้านอีเกียร้านขายเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้าน แต่ในนั้นมีสิ่งดีๆอีกสิ่งหนึ่งที่อยากแนะนำสิ่งนั้นก็คือ ถ่านชาร์จจากอีเกียเป็นถ่านชาร์จขนาด 3A ไซส์ AAA แบตเตอรี่ Rechargeable ถ่านชาร์จ LADDA รุ่น LADDA ไม่ใช่ ลัดดานะจ๊ะ ก็สามารถใส่กับของเล่นอุปกรณ์ไฟฟ้าวิทยุ หรือแม้กระทั่งเมาส์ไร้สายคีย์บอร์ดไร้สายได้ ตัวแท่นชาร์จรูปร่างกิ๊บเก๋ทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นแบบมีฝาปิดหรือแบบไม่มีฝาปิด ส่วนราคานั้นถูกสุดๆกันไปเลย ตกเฉลี่ยชิ้นละ 50 บาท ราคา 199 บาท 4 ชิ้น ถูกมากๆเลยครับ แท่นชาร์จรุ่นก่อนหน้าจะเป็นตัวสีขาว เป็นตัวท็อป ความจุ 900 ถัดมาเป็นรุ่นสีน้ำตาล ความจุท็อปของท็อป 1,000 แต่รุ่นปัจจุบันนี้ความจุลดลงเหลือแค่ 750 เท่านั้น แต่ก็ถือว่าคุ้มค่าทีเดียว แพ็กเกจทำจากกระดาษทั้งหมดเลย ถือว่าเป็นพัสดุที่รักโลก ไม่ทำให้เกิดมลภาวะรีไซเคิลได้ด้วย แกะมาด้านในจะพบกับถ่าน 4 ก้อนดื้อๆ ไม่มีคู่มือใดๆทั้งสิ้น และไม่มีพลาสติกสักชิ้นเดียว เป็นถ่านแบบ NIMH Nickel Metal Hydride นะครับ ปลอดภัยแน่นอน จุดเด่นคือ Made in Japan มองเห็นหรือเปล่า ความจุ 750 มิลลิแอม ส่วนไอมิลลิแอมคืออะไร ไม่ต้องไปรู้ เอาเป็นว่าเยอะๆ ยิ่งเยอะ ยิ่งดี ยิ่งแรงแล้วกัน แน่นอนครับ ด้วยความเป็น Made in Japan แน่นอนว่ามันต้องมีคุณภาพแบบญี่ปุ่น ลองกดใช้ดู จะเห็นว่ารีโมทที่เคยใช้ไม่ได้ตอนนี้ใช้ได้แล้ว จะเห็นว่าเป็นไฟอินฟราเรดสีม่วงไหมครับ ปิ๊บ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 แบบนี้แปลว่าถ่านเข้าแล้ว สุดยอดจริงๆเลยในราคานี้ ไปเซเว่นซื้อถ่าน alkaline แพงกว่านี้หลายเท่าทีเดียว อันนี้ใช้ได้หลายครั้งเลยนะครับ ข้อดีราคาถูกมากแค่ก้อนละ 50 บาท บรรจุภัณฑ์รักสิ่งแวดล้อมแล้วก็ Made in Japan นั่นเอง ถือว่าคุณภาพระดับญี่ปุ่นมาตรฐานสากลระดับโลกทีเดียว ถัดมาข้อจำกัดหรือข้อเสียนั่นเอง ความจุน้อยเน้นใช้งานเบาๆ มั่นใจอะไรมากไม่ได้ครับ พังง่ายต้องวัดใจดูเพราะเคยพังมาแล้ว ขอบคุณที่รับชมสำหรับคุณภาพครูให้แค่ 6 แต่ราคานั้น 10 เต็ม 10 ไปเลย ถูกโคตรๆเลยครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจครูด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ